สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมา ลองฝึกในเรื่องของแนะนำนะครับ แบบบ้านๆการสปีดโบแบบนี้นะครับ มีโบเนี่ยตอนแรกเราก็ จับใช่ไหมครับ เราก็ลองขยับ นะครับ ขยับเขย่า เนี่ยเขย่านะครับ อืม ครับนะครับ แบบนี้ครับกลิ้งไปกลิ้งมา อ่ะการสปีดโบ ก็คือการสีสายเปล่าเลย เราต้องการให้เสียงมันไพเราะหรือว่าเสียงให้มันคมนะครับ เราก็ทำแบบนี้ อันนี้แบบแบบสไตล์บ้านๆที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นสายมีก่อนอ่ะ อย่างนี้ครับ เป็นโน้ตโน้ตตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้น อ่า เป็นตัวดาวอ่าตัวคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ ตอนแรก อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ ลากลากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นโบโคนโบก็ นะครับ อ่า นะครับ อีกรอบนะครับ นี่คือลากแบบเร็ว แต่ถ้าเราลากช้า ก็ช้าช้าไปเร็ว ช้า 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 เร็ว ช้า เร็ว ช้า เร็ว ช้า เร็ว นะครับ ถ้าเป็นแบบ ให้มันแบบฝึกคล่องๆก็สายอื่น นี่ครับคือการสปีดโบนะครับ สปีดโบให้ ทำให้โบมันแบบ การสีมันก็จะคมมากขึ้นนะครับ เช่นเราจะสีเป็นแบบโน้ตนะครับ อันนี้จะเป็นการลีลาการสี อันนี้ผมจะลองสีโบไปช้าก่อนนะครับ เร็ว ช้า อันนี้ครับก็แบบนี้นะครับ ฝึกฝึกจากช้าไปเร็ว แล้วก็ฝึกเร็วนะครับ ไปช้า สังเกตว่ามันจะไม่โดนสายอื่นเลยนะครับ ถ้าเรามีความคม เราก็ฝึกช้าๆได้ นี่คือการใช้โบแบบบ้านๆครับ ลองไปปรับใช้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบบ้านๆ